ได้ไหมคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเริ่มเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวขอถามคุณลิลลี่ก่อนนะคะ ให้พูดถึงมิกกุที่ปรับโฉมใหม่เรื่อง rebrand เรื่องโลโก้เรื่องอาการปรับสูตรด้วยค่ะ
อ๋อค่ะก็เป็นความตั้งใจนะคะหลังจากโควิดแล้วเนาะหลังจากที่เราเป็นบริษัทฟู้ดสตาร์นะคะเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้ภายใต้แบรนด์ดีโดเนาะแล้วออกน้องใหม่ปีนี้เป็นมิกกุนะคะก็เป็นน้ำผลไม้อยู่ดีนะคะน้ำผลไม้ที่ผสมโยเกิร์ตนะคะก็เป็น mood ใหม่ๆนะคะเราใช้คำว่า mood ใหม่สไตล์เรานะคะเราผสม น้ำผลไม้กับโยเกิร์ตที่เป็นส่วนผสมจากฝรั่งเศสนะคะแล้วก็ผสมกับนมฮอกไกโดนะคะแล้วก็เป็นน้ำที่ เป็นน้ำผลไม้ที่เบาๆสบายๆมีรสชาติของนมด้วยนะคะแล้วก็มีนมจริงๆด้วยนะคะก็เป็น น้ำผลไม้ที่มีคุณค่านะคะก็ให้พลังงานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการออกกำลังกายด้วยค่ะ
ค่ะ และการกลับมาครั้งนี้ทำไมถึงเลือกพรีเซนเตอร์ทั้งสามท่านนี้คะ
อ๋อก็คิดว่าจริงๆอย่างที่บอกนะคะว่าความกลมกล่อมนะคะในเมื่อเรามี Product ดีแล้วเนาะการมีพรีเซนเตอร์ที่ดีแล้วก็ตรงกับรูปลักษณ์นะคะตรงกับผลิตภัณฑ์นะคะก็ต้องเราบอกว่าวันนี้มิกกุเนี่ยเป็นเรื่องของ พลังงานที่ให้ความสดชื่นแล้วก็ออกกำลังกายเพราะฉะนั้นพรีเซนเตอร์ของเราก็คงจะหนีจากตรงไหนไปไม่ได้นะคะก็จะเป็นผู้ที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นนักกีฬานะคะที่เราเลือกแล้วนะคะจากคุณโคตาเองเนี่ยมาจากญี่ปุ่นก็ตรงกับผลิตภัณฑ์ของเราที่อยู่ข้างในก็คือเป็นนมฮอกไกโดนะคะส่วนคุณเอสนะคะฉลามเอสนะคะเป็นนักว่ายน้ำนะคะก็เป็นคนที่ชื่นชอบกีฬานะคะก็เราคิดว่ารูปลักษณ์ของแบรนด์นะคะต้องมากับความทันสมัยนะคะคิดว่าน้องสองท่านนะคะอีกท่านที่ที่ไม่อยู่ณตรงนี้นะคะก็เป็นการตอบโจทย์นะคะของตัวผลิตภัณฑ์ใหม่มิกกุนะคะ
ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวขอถามคุณเอสกับคุณโคตะนะคะ รู้สึกยังไงที่ได้รับเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ของมิกกุคะ
ครับผมก็จริงๆรู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับผมที่ได้รับเลือกมาเป็นพรีเซนเตอร์นะครับผมเพราะว่าเป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรกของผมด้วยครับแล้วก็รู้สึกว่าได้รับโอกาสในการ represent มิกุผ่านสไตล์ของผมเองด้วยครับ
ค่ะ แล้วของคุณโคตะล่ะคะ
プレゼンターに選ばれてどういう気持ちですか？
えーすごい本当にこういう、えーまあ、日本にもあるようなあのものを使っている製品の、あのアンバサダーできて、すごくあの嬉しく思ってます。
เขาบอกว่าดีใจมากได้
ขอเสียงดังขึ้นนิดนึง
อ่า ก็ดีใจมากร่วมเป็นพรีเซนเตอร์ด้วยนะครับ เพราะว่าสินค้านี้มี ใช้นมจากฮอกไกโดของญี่ปุ่นด้วย เขาเลยดีใจมากครับ
แล้วก็เดี๋ยวขอถามคุณลิลลี่ต่อค่ะ ถ้าให้ติดตามมิกกุเอ่อมีกิจกรรมอะไรต่อไปให้ติดตามได้ยังไงบ้างคะ
ก็คงจะติดตามจาก Facebook นะคะของมิกกุนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมต่างๆอีกมากมายพร้อมทั้ง พร้อมทั้งแคมเปญที่จะตามมานะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือจะมี flavor ใหม่ๆนะคะที่จะออกมาให้ผู้บริ ผู้บริโภคชื่นชอบ
ค่ะ แล้วก็สุดท้ายค่ะ ให้คุณเอสกับคุณโคตะช่วยฝากถึงผลิตภัณฑ์ให้กับแฟนๆหน่อยค่ะ ฝากถึงมิกกุหน่อยค่ะ
ครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ลองชิมดูนะครับ เพราะว่ารสชาติเนี่ยอร่อยแถมยังเอ่อทำให้ดีต่อสุขภาพด้วยครับผม
えーまあ、この本当に、えー北海道の、あのー牛乳も入ってますし、えーすごい、えー自分もおすすめできる商品なので、ぜひ皆さんも、えー買ってください。今日来ていただいた方や見てくれてくれた方、えーありがとうございます。
อ่าเขาบอกว่าผมมั่นใจมากมั่นใจแนะนำให้ทุกคนว่าอ่ามิกุอร่อยมากจริงๆเพราะว่าใช้นมฮอกไกโดจากญี่ปุ่นแท้แท้ๆอ่าแล้วก็ขอบคุณวันนี้มาหาผมด้วยให้ เอฟ ซี เอ๊ะขอบคุณ เอฟ ซี ที่มาหาผมนะครับ เข้าใจไหมครับเนาะเข้าใจเนาะ <laughs>
<laughs> ค่ะ จริงๆอยากมีคำพูดอย่างนี้